เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมพีในช่องลาโมเกมมิ่งนะฮะ วันนี้เรามาปั่นจักรยาน อี พี สองนะไป ออกกำลังกายเว้ยไปมาครับ
แดกน้ำยังไม่เสร็จเลย
โอ้ มึงหมดยังเนี่ย
ยัง เหลืออีกมันครึ่งเท่านี้
เออรีบๆน้อย ไปไป อย่าไปอย่าไปเออเออ โอ้ปั่นจักรยานแล้วถือถือกล้องไว้ด้วยมันลำบาก <laughs> ไม่มีคนถือกล้องให้ โรงเรียนบ้านผมนะ ไอชิบหายมึงทิ้งไม่เกรงใจคนอีกละ โอเค ตอนนี้นะฮะเราจะไปหาลุงตำบักหุ่งกัน ไม่รู้ว่าลุงแกอยู่หรือเปล่า จริงๆแกชื่อลุงแสกนะแต่ผมชอบเรียกแกว่าลุงตำบักหุ่ง เราจะไปกันยาวไป คลิปนี้ถ้าตัดบ่อยก็ไม่เป็นไรหรอกแต่โคตรไกลเลยนะ ถ้าตัดบ่อยก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพื้นที่แม่งเต็มก่อน โทรศัพท์ผมยิ่งเครื่องกากๆอยู่ จริงแหละ เลยไกลเลยทุกคนไป ทุกคนเห็นบ้านลุงตะบักหุงไหมตรงนั้นเออมันมืดหรือไปมันไม่เห็นหรอก ไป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  เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย ออกจาก <sighs> ไปกันต่อไปกันต่อ โทษทีพอดีเมื่อกี้แบบ ทางตรงนี้มันขรุขระมากเลยนะทุกคน ไอชิบหายแต่กูไม่ลงนะเดี๋ยวกล้องกูเสีย คนป่าตาบอด ผมขับมือเดียวนะทุกคนดูไว้ผมขับมือเดียว ตีนกู ชิบหาย โอเคทุกคนผมขับมือเดียวทุกคนต้องรู้ เราจะแบบยาวไปยาวไปยาวไปนะ ไอ้ชิบหายวะ หื โห ไอ้บ้า ป่ะป่ะ ครับรอเขาหน่อย เพิ่นจอดรอเขาก่อนครับ เหนื่อยปะ แต่เพื่อน้ำหนักลดแล้วสู้ อะไรเนี่ยหลุดออกจากกล้องอีกแล้วเออ หลุดออกจากกล้องบ่อยยังวะ เอาเป็นว่าลืมลืมไปเดี๋ยวทุกคนลืมลืมไป เดี๋ยวตัดไปตอน เดี๋ยวนะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ใกล้ถึงเลยนะ โอเคทุกคน
ตกใจหมด กูลองพูดว่ามองควายอะไรวะ แล้วเขาจะบอกว่าอ้าวเขาอ่ะ กูก็บอกว่าเอาสิควาย
เฮ้ย ข้างหลังอะไปไปไปกัน โอ้ทุกคน โอเคกลับมาในกล้องเอ้ยกล้องโอเค ทุกคนดูดิตรงเนี้ยทางขรุขระมาก ดูดิทุกคน ทางโคตรขรุขระเลย นี่ตรงนี้คือแมคโครเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะ เดี๋ยวแมคโครผมจะพาไปดูใกล้ๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนาผมนะ จริงๆไม่ใช่นาพร้อมหรอกไอ้แค่เป็นมันเคยเป็นบ่อเลี้ยงปลามาก่อน
อ้าวอ้าว
ไอ้บักครับ มันกระเด็นใส่จ้องใส่กล้องกูเนี่ย ปั่นจักรยานเล่น โอเค ทุกคน นี่แหละทุกคน โอเค
จากตรงนั้นเหรอ
เออ คิดว่ากูปั่นเข้ามาได้ปะล่ะ เขาถือเขาอยู่เขาก็ปั่นมือเดียว นี่ทุกคน
เดี๋ยวรอกูตอนนั้นก่อนเดี๋ยวกูเอากูลงกลับก่อน
เออ เฮ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะ นี่ตรงนั้นนะ ไปทุกคน ไปกันต่อ
และขอรถมาไว้
ไม่เขาเสร็จเขาถ่ายเสร็จแล้ว
อ่ะ
อืม
ไปทางนี้เหรอ
เออ ไปทางนู้น ครับ
เอารถคันสีฟ้าๆเขาเอาไปไหนแล้ว
ก็อยู่ในป่านั่นแหละ
คนเห็นยังสีฟ้า
ก็อยู่แถวๆเนี้ย นี่ทุกคนแมคโคร โอ้ทุกคนทุกคนทุกคนทางมันขรุขระมาก เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกว่านี้นะ
นั่นไงโอ้โหน้อย
อืม
เป็นอย่างเขาเจ้าเขาบอกไปทำงานค่ะ
มันอาจจะน้ำมันหมดแหละ
แต่มึงดูแค่โคตรคันใหญ่เลยนะ
เฮ้ยครับเดี๋ยวลงไปถ่ายแมคโครตรงนี้นะ ทุกคนเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปดูแมคโครคันใหญ่ใกล้ๆเลย
มันโคตรใหญ่เลย
จอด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  เดี๋ยวไปจอดข้างหน้าเนี้ยตรงนี้ตรงนี้ เออตรงนี้แหละ
ตรงนี้มันมันก็เห็นชัด
ตรงนี้ โอเค โอเคทุกคน นี่ตรงนี้ ตรงนี้เลยเห็นไหม เต็มเต็มคัน โอเคจังหวะนี้ภารกิจแมคโครเสร็จแล้วปะกลับบ้าน
ไปดูคลิปเหรอ
เออ
เดี๋ยวลง ยูทูบ
เดี๋ยวตัดไปตอนนี้ถึงบ้านเลย อะ เงียบไอหมาโง่
หมา
บักหมาโง่มึงหยุด
หมากู
โอเคทุกคนใกล้ถึงบ้านแล้ว แต่จะบอกว่าพระอาทิตย์โคตรสวยเลย ผมก็ลำบากนะทุกคน แต่ผมเพื่อเพื่อคุณผู้ชมผมทำได้ โอเคเพื่อคุณผู้ชมผมทำได้ทุกอย่าง ไปไป อย่าไปอย่าไป ผมน่าจะเอาโทรศัพท์มาสองเครื่องเนาะ เอาโทรศัพท์มาสองเครื่องเปิดเครื่องนึงถ่ายคลิปเครื่องนึงเปิดเพลง สองมืออีกรอบหนึ่งนะผม เออ โอเคทุกคน นี่ ผมผมปั่นจักรยานมือเดียวซึ่งผมลำบากมากเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็โคตรแดดร้อนเลยดูแดดสินะ ผมร้อนมากมาก จริงๆเลยในคลิปอาจจะดูสั้นนะแต่ความเป็นจริง เหนื่อยมากและโคตรยาว ที่ผม <sighs> คลิปนี้น่าจะใช้พื้นที่เยอะๆอยู่ ไปทุกคน ใกล้ถึงบ้านแล้วไป ใกล้ถึงบ้านแล้ว โอเคเฮ้ยเดี๋ยวกลับทำไมโอเคปิดคลิปได้ครับ เออกูปิดคลิปให้ก็ได้ปะ
นี่ดิ
เออ ปิดปิดปิด